กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้รวยนะครับ วันนี้รวย งวดวันที่ 16 กันยา 64 นะครับ เงินเทวดา ใครก็อยากได้ปีที่ 7 นะครับ พระอาจารย์เมตตาให้มางวดนี้นะครับ วิ่งบนนะครับ เงินเทวดานะครับ พระอาจารย์เมตตานะครับ วิ่งบนนะครับให้หลัก 9 นะครับ เด่น 9 วิ่ง 9 ลูด 9 เลยนะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 953 326 612 740 952 2 ตัวบนนะครับ 53 39 59 วิ่งล่างนะครับ ให้หลักศูนย์นะครับ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์เลยนะครับ 04 05 07 เลขกันนะครับ 12 14 27 29 52 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เงินเทวดา พระอาจารย์เมตตา นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมแอดสาวเชียงใหม่นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 64 นะครับ แอดสาวเชียงใหม่นะครับ 2 ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม 29 71 19 64 35 86 08 97 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 104 985 753 112 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดสาวเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ วันนี้แล้วนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ล่างชุดเต็มนะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 64 นะครับ ล่างชุดเต็มนะครับ ให้มานะครับ 60 61 63 65 20 21 23 25 80 81 83 85 40 41 43 45 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ล่างชุดเต็มนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยทุกทุกท่าน ทุกทุกคน วันนี้นะครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงหมันหมันทุกทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ